ต้องเสียอากรค่าน้ำที่เก็บจากการจับปลาในแม่น้ำลำคลอง อากรสวนจากการทำสวนไม้ผลและอากรค่านา ซึ่งเรียกเก็บมากน้อยตามความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ชายซึ่งเป็นกำลังหลักในการผลิตจะต้องถูกเกณฑ์แรงงานรับใช้หลวงเป็นประจำทุกปี หากผู้ใดไม่ต้องการจากบ้านไปใช้แรงงาน จะต้องเสียเงินรัชชูปการทดแทน จนภาพเกษตรกรยากไร้ไม่มีเงินชำระภาษีอากรให้หลวง จนต้องถูกริบทรัพย์ทั้งโคกระบือ ที่นาและบ้านเรือน เพื่อขายทอดตลาด
การขายทอดตลาดทรัพย์สมบัติของราษฎรผู้ยากจนข้นแค้นในบางตำบลได้กระทำอย่างน่าอเนจอนาถที่สุดน่าสงสารราษฎรเจ้าทรัพย์ซึ่งมานั่งดูเขาขายทอดตลาดทรัพย์สมบัติของตนตาปลกปลกหนังสือพิมพ์หลักเมือง 28 มิถุนายน 2472